สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกเช่นเคยในช่อง KAIJIAW FILM นะครับอุ้ยวันนี้ลมพายุค่อนข้างแรงมากเลยออมเล็ตเราไปหลบพายุอ่ะที่ร้านย่าก่อนไหม
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวเอาจะได้พาไปซื้อขนมด้วยโอเคไหมโอเคไปเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่พายุจะพัดเรากลับบ้านไม่ได้นี่นะครับผมเราก็มาถึงร้านคุณย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราเจอตังๆด้วยนะ อ้าวตังๆสวัสดีครับน้องเฌอเบ็ทมีเงินเหรอไปครับผมเลือกซื้อกันได้เลย เดี๋ยวพ่อเอ็มมาหาที่ร้านนะ
เงิน
เงินไม่มีแปะไว้ไปขอพ่อเอ็ม ไปขอย่าไปขอย่าไหม สวัสดีคุณย่าหรือยังใครอยากกินขนมเนี่ย เอาเท่าไหร่10 บาทพอนะ
นี่ใช่ปะ
10 บาท
มาม่าช้างโน่ใส่ไหมเป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้ยสายไหมมัน
แข็งเอาลองจับสีแข็งมาก
แฟบด้วยเหรอ อุ้ยกินไหมลองกินไหมเอาไปเอาซื้อไปกินดีกว่าเฌอเบ็ทครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใส่ของ
เฌอเบ็ท ได้แค่10 บาทนะ
นี่เอาไปแจ้งพ่อแม่เอาไปแจ้งพ่อแม่
10 บาทนะเราก็มาเจอแม่เหมยน้องต่างๆนะครับ น้องเฌอเบ็ทกินหมากฝรั่งได้เหรอ ออมเล็ตน้องเฌอเบ็ทกินหมากฝรั่งได้หรือยังกินได้แล้วใช่ไหมวิธีกินคือต้องทำยังไงครับ
ได้ ก็เป่ากินให้รสชาติมันหายแล้วก็ถุย
ไม่ใช่ ถูกต้องนี่ตังๆเก่งมาก ก็คือเราเคี้ยวแค่เอารสชาติหวานใช่ไหมแล้วพอมันหมดรสชาติหวานเราก็ทิ้งใช่ไหม
ค่ะ
เราทิ้งเรี่ยราดได้ไหม
ไม่ได้
ต้องทิ้งที่ไหนครับ
ต้องทิ้งที่ถังขยะแต่ถ้าจริงๆต้องถุยที่ทิชชู่แล้วค่อย
โอเคเก่งมาก ที่ต้องห่อใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราถุย
10 บาท
แล้วมันจะไปติดคนอื่นใช่ไหม โอ้ยเลือกกันเต็มที่เลย10 บาทก็เลือกนานมาก
อันนี้นี่พังมาพังร้านหรือว่ามาซื้อ
<laughs> มาถล่มร้านนะครับออมเล็ตครับ ได้อะไรแล้วไหนเห็นแล้วเอาขอดูหน่อยสิ มีอะไรบ้าง10 บาทแล้วใช่ไหม โอเคเด็ดมีตังค์จ่ายเหรอ ไหนอะตังค์ ควักออกก่อนได้ไหมอะเอาไม่ได้เอาตังค์มา ออมเล็ตเอาตังค์ตัวเองออกก่อนได้ไหมวันนี้เหลือตังค์เท่าไหร่ ออมเล็ตเหลือตังค์เท่าไหร่
ตังเหลือตังหลายบาท
เหลือเท่าไหร่ครับออกไปก่อนนะเอาแปะไว้ โอแปะไว้นะออกให้น้องด้วยโอเคไหม ออกให้น้องด้วย นี่น้องเฌอเบ็ทหยิบมั่วมาหมดแล้วเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยออมเล็ตเอาตังค์ให้ย่าไปก่อนนะ เอาโอมันยังไม่ได้กดตังค์มาโอเคไหม จ่ายย่าไปก่อนโอไม่มีตังค์เอาตังค์ตัวเองออกไปก่อนนะ เฌอเบ็ทครับเอาตังค์ที่พี่ออมเล็ตนะ โอเคไหม ออมเล็ตหยิบตังค์มาด้วยนะ หยิบตังค์มาให้ย่าหน่อย โอเคไหมจ่ายไปก่อน จ่ายไปก่อนนะ ออมเล็ตงอนครับออมเล็ตงอน ย่าเก็บตังค์ที่หลานนะวันเนี้ยโอเคหรือเปล่าเก็บตังค์ที่หลานนะหลานกินหลานต้องจ่ายนะ แปะไปก่อนเอาไม่มีตังค์เฌอเบ็ท นี่ครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเฌอเบ็ทดึงอะไรมาบ้างเนี่ยโหเยอะแยะหมดเลย <laughs> ตังค์ไม่มีออมเล็ตต้องออกให้น้องก่อนนะ รับผิดชอบเลยครับ
โนโอเคจะไปจ่ายเองเลยไม่หนูเอาไปสองอันเก็บให้
น้อง อ๋อไปเก็บเหรอเก็บต้องไม่2 อันอ่ะต้องเก็บ4 5 6 อันเลยอ่ะ หนูต้องเก็บเยอะมากครับเพราะหนูไปดึงสติกเกอร์มา
แกะละ
อะไรแกะก็ต้องจ่ายด้วยนะ
เลยหนูแกะ
โอเค ไหน
แกะแล้วนะ
โอเคครบ
เอาแกะจริงจ้ะ
แกะเลยแล้วก็จ่ายกันเองเลยแกะได้ไหมวะนี่โอ้ยเลยแกะนะครับ
หนูไม่แกะ
หนูไม่แกะใช่ไหมเพราะหนูยังไม่มีตังค์นะ
มายังรอ
นี่นะครับผมเดี๋ยวโอจะให้พี่ออมเล็ตจ่ายเงินนะครับออมเล็ตไปเอาเงินมาให้คุณย่าก่อนเร็วไป ออมเล็ตไปเอาเงินมาให้ย่าเร็วเอาแล้วแกะแล้วไม่มีเงินให้คุณย่าได้ไงอ่ะ อ้าวพ่อเอ็มดูกล้องอยู่เดี๋ยวให้พ่อเอ็มมาบอกนะเนี่ยออมเล็ตซื้อของแล้วไม่มีตังค์นะ แล้วก็แกะแล้วด้วยเนี่ย ไป เฌอเบ็ท เหลือตังค์ไปโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
วันนี้หนูอยากได้
เหลือไหมเหลือเท่าไหร่
ที่หนู
ไหนขอดูหน่อย
แต่ไม่ได้อยู่
น้องเฌอเบ็ทไปเอาตังค์ก่อนนะครับออมเล็ตนะออมเล็ตไม่มีตังค์จ่ายแล้วแกะกินขนมนะกระเป๋าอยู่นี่นี่มานี่เฌอเบ็ทอ่ะ เรามาดูกันนะครับผมว่าน้องเฌอเบ็ทเหลือเงินไปโรงเรียนเท่าไหร่นะครับ โอ้ยกระเป๋าหนักมาก จ่ายตังค์เลยจ่ายให้น้องด้วย จ่ายให้น้องเลยได้เปล่า ทำไมขี้งกจังเลยอ่ะ
น้องกินเอง
ไม่รักน้องเหรอ
น้องกินเอง
ฮะแล้วเวลาน้องซื้อขนมอะไรน้องแบ่งออมเล็ตไหม ดูครับน้องเฌอเบ็ทหู อุ้ยเหลือตังค์ด้วยอ่ะหนูน้องเฌอเบ็ทครับ น้องเฌอเบ็ทเก็บเงินในกระเป๋าเลยไม่ต้องเอาออกมาเดี๋ยวเอาโอเลี้ยงเองโอเคไหม
ไหนเอาบอกว่าไม่ดีใจได้
เอาโอแค่ทดสอบหนูเฉยๆ <laughs> โอเคนะครับผมส่วนพี่ออมเล็ตนะต้องจ่ายเองควักเลย
อ๋อโอจ่ายให้หนูเจ๊พี่แม่จ่ายเองใช่ไหม
ใช่หรือว่าให้โอจ่ายพี่ออมเล็ตด้วยไหม ให้โอเลี้ยงพี่ออมเล็ตด้วยไหม แต่พี่ออมเล็ตเขาไม่เลี้ยงหนูนะ
หนูจะให้โอเจ๊พี่เอาเลยเพราะว่าหนูไม่อยากให้พี่แบบเงินหมด
โอ้ยดูดิเห็นไหมน้องโคตรรักออมเล็ตเลยอะออมเล็ตไม่รักน้องเลย โอ้โหตังค์ตัวเองก็เยอะโอเคนะครับผมทั้งหมดนี้เดี๋ยวอาโอจะจ่ายให้ออมเล็ตและเฌอเบ็ทนะดูเนี่ยน้องบอกว่าจะจ่ายให้พี่ออมเล็ตด้วยนะเป็นไงล่ะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้ยาวด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย